Up Skill Thailand สองพันยี่สิบสาม จักรวาลสร้างอาชีพ พบกับนิทรรศการมหัศจรรย์ข้าวไทยสุดยิ่งใหญ่ เข้าสู่วันที่สองของงาน ใครยังไม่มา รีบมา งานยังมีถึงวันที่ เก้า นะทุกคน วันนี้เทคโนโลยีชาวบ้านอาสาพาชิมพันธุ์ข้าว จี ไอ หายาก มาเริ่มกันที่สายพันธุ์ข้าวไร่ดอกข่าพังงา เป็นสายพันธุ์ที่แอดชื่นชอบเป็นพิเศษ ด้วยจุดเด่นเมื่อหุงสุกจะมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย มี texture มีความเหนียวนุ่ม สายพันธุ์ต่อมา ข้าวหอมกระดังงานราธิวาส เด่นที่กลิ่นคือมีความหอมคล้ายดอกกระดังงา ถ้าใครอยากรู้ว่ากลิ่นหอมคล้ายดอกกระดังงายังไง ต้องมาชิมกันเองนะ มาต่อกันที่สายพันธุ์ที่สาม ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ มีความเหนียวนุ่ม และมีวิตามินที่สูงมากๆด้วยนะ ส่วนอีก เจ็ด สายพันธุ์ที่เหลือรสชาติจะเป็นยังไง แวะมาลองชิมได้ที่งาน Up Skill Thailand สองพันยี่สิบสาม จักรวาลสร้างอาชีพ ที่โซนนิทรรศการมหัศจรรย์ข้าวไทย และนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ที่ยกขบวนแฟรนไชส์ดาวรุ่งแบรนด์ดังกว่าร้อยบูธ เวิร์กช็อปยกระดับผู้ประกอบการ สี่ วันเต็มๆ เวทีสัมมนาให้ความรู้จากคนดัง พบกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า กันยายน เข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วมากันเยอะๆนะ